สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นน้อยหน่านะคะ วันนี้ป้ามาทำโคนต้นน้อยหน่า หลังจากที่ได้แต่งกิ่งเอาไว้ช่วงเดือนเมษายน เพราะว่าอากาศมันแรงมากเลยนะคะ ก็เลยตัดยอดแต่งกิ่ง ช่วงอากาศร้อนๆ ไม่มีน้ำรดนะคะ ก็เลยแต่งกิ่ง แต่งกิ่งทิ้งไว้ พอฝนตกลงมานะคะนี่ แตกใบใหม่แล้วมีดอกแล้วดอกเล็กๆ นี่ค่ะ ป้าก็เลยมาดายหญ้านะคะทำโคนโคนมันเป็นหลุมๆ แล้วก็มีคันดินกั้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บกักน้ำฝน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ